สวัสดีครับ วันนี้พาพี่น้องมานี่กันเนาะครับ ดักหนูเนาะ ป้าดพี่น้องรู้ไหม น่าลุ้นอย่างเนาะพี่น้องครับ ผมใส่เป็นเหยื่อข้าวโพดเนาะพี่น้อง ครับ ข้าวเปลือกครับ ให้ดักไว้ตรงนี้เนาะ ให้มันลงมานี่ครับ เข้าออยมันลงมาเนาะพี่น้อง ผมอยู่ที่ดินกบไว้เลยนะพี่น้อง ต้องระวังเลยนะครับหนีลันใส่เนาะ ผมลืมเอาเสือกมาเนาะครับ บ่รู้ว่าคันมันติดแล้วมันอีอยู่บ่อยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นพร้อมกันครับ เจออีกแล้วเนาะครับ อ๋อพี่น้อง ควายมันเนาะขาขนาดเลยเนาะ อันนี้ขวัดใหม่ๆเนาะพี่น้อง ดินยังใหม่อยู่เลยครับ เดี๋ยวเฮาอีหลองดักเบิ่งเนาะ ใส่ไปนี่อีกสองหลังเนาะครับพี่น้องครับ หลังนั้นใส่ตันรูไว้เลยเนาะพี่น้อง เวลามันวิ่งออกมา ถ้ามันบกินก็ให้มันเหยียบเนาะครับ ไปต่อครับ ปลาเข้าเริ่มเรื่องแล้วเนาะพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นปลาข้าวโพดนะครับ เจออีกแล้วครับ เดี๋ยวผมลงดูก่อนเนาะ ป๊าด ค่อยใหม่ค่อยเก่าเนาะพี่น้องฮะ มีตัวบ่แล้วเนาะพี่น้องครับ ป๊าดพี่น้อง ค่อยนี่ไหม คักบักใหญ่แท้ๆเลยเนาะ เดี๋ยวครับพี่น้อง หอยมันกินข้าวเปลือกเนาะ เดี๋ยวผมดักไว้ตรงนี้เลยนะครับ ใส่ไว้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยว เรือ สองลังเนาะพี่น้องผมไปย้ายไปใส่ฝั่งนั้นเนาะ ลังนี้ผมมีใส่ปิดทางตรงนี้เลยเนาะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ย่านแต่ว่าอันนี้เนาะพี่น้องถ้ามันติดแล้วมันอิด ลากกับดักของหายไปเนาะ ผมไม่ได้มัดเชือกเนาะลืมครับ เสียดายกับดักเนาะถ้ามันติดเนาะพี่น้อง ต้องมารอลุ้นพร้อมกันครับ เดี๋ยวมารอลุ้นไปพร้อมกันเนาะครับพี่น้อง มื้ออื่นเช้าเนาะ บรรยากาศเศร้าๆพาพี่น้องมายามนู่นกันครับ ลุ้นไปพร้อมกันเนาะครับพี่น้องครับ <coughs> ขออภัยครับ มีตัวหรือบ่มีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวได้ลุ้นกันเนาะ มาหึ่งแล้วเนาะครับพี่น้อง ไปดูกันครับ พาพี่น้อง หายไปลังหนึ่งเนาะ เดี๋ยวขอหาดูครับ เดี๋ยวเดินไปดูรังต่อไปก่อนพี่น้อง ฮ่าพี่น้อง โถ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  บ่มัดเสียกเราอย่าหาหำเนาะพี่น้อง บ่อยู่ครับ ทำงานสองลังเนาะพี่น้อง ลังนี้บ่ทำงานเลยเนาะครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนเนาะ อืมเจอแล้วครับพี่น้องครับ อ๋อหลังนี้เสียอยู่พี่เนาะ ออกมารูนี่เนาะครับ อย่าหาเห็ดเนาะพี่น้อง ถ้าบ่มัดเชือก ตัวใหญ่เอาบ่อยู่ครับ ผลงานก็ยังที่เห็นเนาะพี่น้อง บ่ได้ตัวเลยเนาะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเนาะครับ เราเอาเสือกมามัดแก้มือไหมครับ ฝากติดตามกดไลค์ไว้เนาะครับ